สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็มาพบกันในส่วนของ อี พี ที่ สิบสอง ค่ะสำหรับผลงานแนวทางเลขเด็ดสำนักดังของงวดประจำวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็มาพบกันเช่นเคยเลยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นช่วงค่ำๆเนาะของวันหยุดวันอาทิตย์นะคะ ก็ยังไง เอฟ ซี อย่าลืมทานข้าวกันด้วยนะคะ พักผ่อนพรุ่งนี้จะได้มีแรงทำงาน ส่วนในคลิปนี้นะคะ แอดก็รวบรวมแนวทางเลขเด็ดสำนักดัง มาแบ่งปันให้เช่นเคยเลย เดี๋ยวไปรับชมกันเนาะ ว่าข้อมูลในคลิปนี้จะมีของอาจารย์ท่านใดกันบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูลเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ก็เรามาดูชุดของ @นู๋น้ำกันก่อนเลยนะคะ ชุดนี้ก็จะเป็นของ @นู๋น้ำของแท้เลยค่ะ คลิปที่แล้วแอดลงดูให้ผิดก็ขอประทานโทษด้วยเนาะ อันนี้ของ @นู๋น้ำเขาฝากบอกมานะคะ ว่างวดเก่าหลุดนะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรใหม่ค่ะ แนวทางงวดนี้นะคะ ของ @นู๋น้ำนะคะ เด่นหน่วยล่างให้เลขหก เลขสอง แล้วก็เลขห้า ใครชื่นชอบแอดก็นำมาแบ่งปันแก้ไขให้แล้วนะคะ ขอบคุณของ @นู๋น้ำด้วยค่ะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นของแอด KHAN นะคะ ก็จะเป็นข้อมูลชุดเลขเด่นล่างของเขาค่ะ แนวทางงวดนี้ให้มาสี่ตัวจะมีเลขเก้า เลขสาม เลขเจ็ด แล้วก็เลขศูนย์ ส่วนที่เป็นตัวเจาะทั้งข้อมูลชุดบนชุดล่างแอดก็ได้อัปโหลดไปแล้วเนาะ สามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเราแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นสิบหน่วยบนของแอดดั่งเม็ดทราย แนวทางงวดนี้ให้มาสี่ตัวนะคะ จะมีเลขห้า เลขหก เลขเจ็ด แล้วก็เลขแปด ใครชื่นชอบยังไงก็แคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลย ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ผลงานของแอดยืนกันเลยนะคะ ข้อมูลอันนี้จะเป็นสิบล่างของเขา แนวทางงวดนี้ให้เลขห้า เลขหก เลขเก้า ส่วนต่อมาจะเป็นชุดหน่วยล่างค่ะ ให้มาสามตัวก็จะมีเลขหนึ่ง เลขสอง แล้วก็เลขสาม อันนี้แอดเพิ่งเจองวดแรกเลยนะคะ ปกติจะเจอแต่ข้อมูลชุดบนเนาะสำหรับของแอดยืน แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาค่ะจะเป็นข้อมูลชุดสองตัวเลขล่างของ @ต๊ะนะคะ แนวทางงวดนี้ให้มาสองคู่ชุดจะมีเก้าเจ็ดกับเก้าห้า แอดก็ขอบคุณของ @ต๊ะด้วยค่ะ ชุดต่อมาจะเป็นของอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่นะคะ ก็อันนี้อันนี้จะเป็นตัวเจาะของเขานะคะ เจาะข้อมูลสองตัวจะให้หกเจ็ด ห้าแปด สองหก สี่หก เจาะข้อมูลชุดสามตัวจะให้เจ็ดสี่หก แปดหกเจ็ด เจ็ดสองหก แล้วก็หกห้าแปด ส่วนชุดที่เป็นเลขดับแอดก็ได้อัปโหลดไปแล้วค่ะ สามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเรา ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของ @สุยกันเลยค่ะ ชุดผลงานแนวทางงวดที่แล้วของ @สุยอันนี้ที่ให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ให้มาสามคู่ชุดจะมีสี่สาม สี่ห้า แล้วก็สี่เก้า ช่วงนี้ของ @สุยก็หลุดไปบ่อยอยู่เหมือนกันเนาะ ถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านได้เลยค่ะ แต่ตัวเลขเขาให้มาไม่เยอะนะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ของแอดกรมเกตนุติกันเลยนะคะ ข้อมูลชุดนี้จะเป็นสามตัวพิกัดบนค่ะ แนวทางงวดนี้จะให้ ห้าสี่เก้า แปดสี่เก้า ศูนย์หกเก้า แปดเก้าห้า สามแปดสอง แปดหกเก้า สี่หกเก้า สองเก้าสาม สองหกสาม สองเก้าห้า สามหกเก้า ห้าหกเก้า สองเก้าหก เจ็ดเก้าห้า สามเก้าห้า ชุดต่อมาอันนี้จะเป็นตัวเน้นนะคะ จะให้ แปดหกเก้า ศูนย์หกเก้า แปดสี่เก้า ห้าสี่เก้า ห้าหกเก้า แปดห้าเก้า เจาะข้อมูลชุดสองตัวบนล่างแอดก็ได้อัปโหลดไปแล้วเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ของลือลั่นสนั่นเมืองกันเลยนะคะ อันนี้ระบุพิกัดมาเป็นข้อมูลชุดล่างค่ะ ให้มาสี่คู่ชุดจะมี หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ แล้วก็หกแปด อันนี้ก็บางงวดแอดก็เจอผลงานของเขาบางงวดก็ไม่เจอเนาะ งวดนี้เจอก็เลยนำมาแบ่งปันให้ ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของแมงปอกันเลยค่ะ ชุดนี้จะเป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มาก็พลาดไปหลุดไปเนาะ ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้เรามาตามกันต่อเลย เจาะข้อมูลชุดสามตัวนะคะ จะให้ เจ็ดเก้าสาม เจ็ดสามศูนย์ เจ็ดสี่แปด แปดสี่ศูนย์ ห้าสามแปด แล้วก็สี่เก้าสอง เจาะข้อมูลชุดสองตัวจะให้ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าสอง สี่เจ็ด สี่แปด สี่ศูนย์ สามศูนย์ แล้วก็ สามแปด ตัวที่เป็นตัวเน้นของเขาก็จะมีดอกจันกากบาทอยู่ข้างหน้านะคะ จริงๆชุดผลงานเขาให้มาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง แอดก็ขอบคุณของหวยแมงปอด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของภาพปริศนาปกแดงกันเลยค่ะ ก็อันนี้จะเป็นผลงานแนวทางงวดนี้เลยนะคะ เป็นรูปหอยทากหรือเปล่าเนาะนะคะ ถ้าแอดเรียกผิดไปก็ขอประทานโทษด้วยนะคะ ใครชื่นชอบเกี่ยวกับการแปลตัวเลขยังไงก็สามารถมาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้เลยค่ะ จริงๆแปลได้เลขอะไรยังไงก็เมนพูดคุยกันไว้ใต้คลิปได้เผื่อเรามีโชคมีลาภร่วมกันเนาะ ส่วนต่อมาจะเป็นตัวเจาะของเขานะคะ ก็ตัวเลขให้มาค่อนข้างเยอะอยู่ค่ะ สามารถนำไปเทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้ อาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลงเนาะ หรือหาเลขดับมาตัดเพื่อลดต้นทุนก็ได้นะคะ จริงๆชุดผลงานให้มาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ ในส่วนของตัวเจาะ แอดก็ขอบคุณของภาพปริศนาปกแดงด้วยค่ะ ชุดผลงานต่อมานะคะ จะเป็นคู่โต๊ดบนของ บาย พี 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 แนวทางงวดนี้ให้มา หก คู่ชุดจะมี สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่เจ็ด สี่แปด แล้วก็ สี่เก้า นะคะ ต่อมาจะเป็นเด่นแต้มล่างของเขา แนวทางงวดนี้ให้มา หก ตัว จะมีเลข ศูนย์ เลข หนึ่ง เลข สี่ เลข เจ็ด เลข แปด แล้วก็เลข เก้า แอดก็ขอบคุณของ บาย พี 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 ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของอาม่าให้ลาภ แนวทางงวดนี้เรามาดูข้อมูลหลักสิบกันก่อนนะคะ ของเขาจะเน้นไปที่เลขหนึ่งกับเลขห้า ตัวเจาะจะมี หนึ่งแปด ห้าแปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งสาม หนึ่งสอง ห้าเจ็ด ห้าสาม ห้าสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก เจาะข้อมูลชุดสามตัวจะให้ สี่หนึ่งเจ็ด กับ สี่ห้าเจ็ด นะคะ จริงๆชุดผลงานของอาม่าให้ลาภก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของบ้านนี้มีรักกันเลยค่ะ เป็นตัวเจาะพิกัดมาบนล่างตรงๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางเลขเด่นค่ะ เอฟ ซี ท่านใดที่ชื่นชอบก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลไว้ได้เลย สามารถนำไปเทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้เนาะ อาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลงนะคะ หรือหาเลขดับมาตัดเพื่อลดต้นทุนก็ได้ค่ะ ส่วนข้อมูลเลขดับของเขาแอดก็อัปโหลดไปให้แล้วก่อนหน้านี้ สามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเรา แอดก็ขอบคุณของบ้านนี้มีรักด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ชุดเลขดับกันบ้างนะคะ ชุดนี้จะเป็นดับสิบหน่วยบนของแอดมุก แนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้มาก็ถือว่าผ่านนะคะ สลากออกเจ็ดเก้า ส่วนแนวทางงวดนี้ดับสิบหน่วยบนของแอดมุกนะคะ จะให้ หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่ง สองเก้า เก้าสอง ห้าแปด แปดห้า สี่หก หกสี่ แปดเก้า เก้าแปด ของเขาจะเป็นดับตรงๆนะคะ ส่วนตัวที่เป็นชุดคู่โต๊ดแอดยังไม่เจอนะคะ เดี๋ยวถ้าเจอจะนำมาแบ่งปันให้ ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ดับแต้มสิบหน่วยบนของคนวันอังคารกันเลยนะคะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ที่ให้มาก็ถือว่าผ่านเนาะ สลากออกเจ็ดเก้านะคะ รวมกันได้แต้มหก ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ดับแต้มสิบหน่วยบนของคนวันอังคารให้แต้มสอง ตัวเจาะจะมี ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม เก้า สี่ แปด ห้า เจ็ด หก หก เจ็ด ห้า แปด สี่ แล้วก็ เก้า สาม ส่วนชุดต่อมาจะเป็นดับแต้มล่างของเขาอาของเขานะคะ แนวทางงวดที่แล้วให้แต้มสองมา สลากออกสอง สาม รวมกันได้แต้มห้าก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับแต้มสิบหน่วยล่างของคนวันอังคารให้แต้มเก้า ตัวเจาะจะมี ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สอง เจ็ด สาม หก สี่ ห้า ห้า สี่ หก สาม เจ็ด สอง แปด หนึ่ง แล้วก็ เก้า ศูนย์ เอฟ ซี ท่านใดติดตามอยู่แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้วเนาะมาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลกันนะคะ ขอบคุณของคนวันอังคารด้วยค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็สามารถเมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้เนาะเดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า